เทศประธานพิธี ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีค่ะ ค่ะและ ขณะนี้นะคะท่านผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหารนะคะก็ได้เดินทักทายกับท่านผู้ปกครองนะคะ
แล้วก็ใครมีลูกมีหลานที่อยากจะเข้า ก็ขอให้สมหวังนะครับ ครับ
ท่านผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหารก็ได้เดิน ทักทายและกล่าวแสดงความยินดีแก่ท่านผู้ปกครองนักเรียนเตรียมทหาร รุ่นที่ 64 นะคะ
แสดงความเคารพ ผู้บัญชาการ โรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการ ป้องกันประเทศ องค์หน้า ระเบียบ ยกอก เอฟ กับผม นักเรียนเตรียมทหารจรัญกิจรัศมี หัวหน้านักเรียนเตรียมทหาร ได้นำ นักเรียนเตรียมทหารทั้งสองชั้นปี ไปทำพิธีส่งตัวขึ้นเหล่า มีจำนวนยอดทั้งสิ้น 1,624 นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ ตรง ครับ
เรียน ผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กับผมพันเอกสุวรา กาญจนโพผู้บังคับการกรมนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ขออนุญาตเรียนชี้แจงในพิธีส่งตัวนักเรียนทหารชั้นปีที่ 2 รุ่นที่ 64 ประจำปีการศึกษา 2565 ดังนี้ ตามที่โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิช การป้องกันประเทศได้รับนักเรียนที่ผ่านการสอบคัดเลือกจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนในเรือ โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทรกษัตริยาธิราชและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เข้ามาเป็นนักเรียนทหารเป็นเวลา 2 ปีนั้นบัดนี้นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่ 2 รุ่นที่ 64 ประจำปีการศึกษา 2565 ได้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรของโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และพร้อมที่จะขึ้นไปรับการศึกษาต่อในโรงเรียนเหล่าทัพและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ มีจำนวนทั้งสิ้น 840 นาย โดยมีเรทดังนี้ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำนวน 297 นาย โรงเรียนนายเรือจำนวน 92 นาย โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทรกษัตริยาธิราชจำนวน 137 นาย และโรงเรียนนายร้อยตำรวจจำนวน 314 นาย เพื่อเป็นเกียรติแก่นักเรียนเตรียมทหารชั้นปี 2 รุ่นที่ 64 ที่สำเร็จการศึกษา และจะขึ้นไปรับการศึกษาต่อในโรงเรียนเหล่าทัพ และโรงเรียนนายร้อยตำรวจตามจำนวนดังกล่าว โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จึงได้จัดให้มีพิธีส่งตัวอย่างสมเกียรติในวันนี้ ณ โอกาสนี้ก็ผมขออนุญาตให้หัวหน้านักเรียนเตรียมทหารได้เป็นตัวแทนของรุ่นกล่าวอำลาครูอาจารย์ผู้บังคับบัญชาข้าราชการในโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จากนั้นจะเป็นพิธีมอบธงกองพันให้กับผู้บังคับกองพันนักเรียนทั้ง 4 กองพัน และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วกับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสถาบันวิชาการประเทศ ได้กรุณาให้โอวาทแก่นักเรียนทหารชั้นปี 2 รุ่นที่ 64 เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนในการขึ้นไปรับการศึกษาต่อในโรงเรียนเหล่าทัพและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ พร้อมทั้งกล่าวมอบการวิชาให้กับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายเรือโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทรกษัตริยาธิราชและโรงเรียนนายร้อยตำรวจต่อไปครับ
เรียนผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ครูอาจารย์ นายทหารนายตำรวจปกครอง และข้าราชการโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ที่เคารพทุกท่าน ตามที่โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ได้รับนักเรียนซึ่งผ่านการสอบคัดเลือก จากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนนายเรือ โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราชและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 64 ตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมา จนถึงวันนี้ นักเรียนเหล่านั้นก็คือพวกกระผม ที่มายืนณที่แห่งนี้ ตลอดระยะเวลา 2 ปี ที่พวกกระผมได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันณสถาบันโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ พวกกระผม ได้รับการดูแลเอาใจใส่ จากท่านเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาวิชาการ ได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ จากครูอาจารย์ของส่วนการศึกษา วิชาทหารตำรวจ และแบบธรรมเนียมทหารตำรวจ ได้รับ ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้จากครูอาจารย์ของกองวิชาทหาร ด้านการศึกษา ได้รับความรู้เกี่ยวกับกีฬาแขนงต่างๆและการเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกาย ให้เป็นผู้ที่มีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ จากครูอาจารย์ของกองพละศึกษา และในด้านระเบียบวินัยความเป็นผู้นำ ได้รับพัฒนาคุณลักษณะผู้นำทางทหารตำรวจ การฝึกอบรม ปลูกฝังนิสัยอุปนิสัย และแบบธรรมเนียมทหาร ตำรวจเบื้องต้นจากนายทหารนายตำรวจปกครองของกรมนักเรียน ให้เป็นผู้ที่มีวินัยมีความกล้าหาญเสียสละเข้มแข็งอดทน ทั้งร่างกายและจิตใจ มีบุคลิกที่สง่างาม สมชาติชายทหารตำรวจ มีความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม ยึดมั่นในสัจจะ มีความเชื่อมั่นในตนเอง และมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ยึดมั่นในสัจจะ มีความเป็นสุภาพบุรุษยึดถือระบบกิตติศักดิ์เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตน เคารพในระบบอาวุโส มีความรัก ในหมู่คณะ อันเป็นพื้นฐานที่สำคัญยิ่ง ต่อการขึ้นเป็นนักเรียนของโรงเรียนเหล่าทัพและโรงเรียนนายร้อยตำรวจต่อไป นอกจากนี้พวกกระผม ยังได้รับการดูแลเอาใจใส่ จากข้าราชการ ในหน่วยขึ้นตรงอื่นๆของโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ เป็นอย่างดี โดยเฉพาะ ในส่วนของกองสนับสนุน ที่มีส่วนสำคัญ ในการดูแลความเป็นอยู่ ของพวกกระผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยอาคารโรงนอนที่พักอาศัย การบริการเลี้ยงดูหน้าโรงอาหาร การบริการซักรีดการบริการตัดผมและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกระดับ ได้กระทำความ ด้วยความเต็มใจด้วยความวิริยะอุตสาหะ และด้วยความอดทนสูง นับได้ว่า ตลอดระยะเวลา2 ปีดังกล่าว ข้าราชการในโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศทุกท่าน ได้ดูแลพวกกระผม เสมือนหนึ่งเป็นบุตร และเป็นน้องของท่าน ซึ่งในความกรุณาของท่านนี้ พวกผมไม่อาจจะนำคำกล่าวใดๆมากล่าวในสิ่งที่พวกท่าน ได้มอบให้แก่พวกกระผม นอกจากขอกล่าวคำว่า ขอกราบขอบพระคุณท่านด้วยความเคารพอย่างสูง และขอให้คำมั่นสัญญาว่า จะนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับในโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ไปประยุกต์ใช้เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อกองทัพ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและประเทศชาติต่อไป ตรงทั้งที่ ท่านได้มอบสิ่งเหล่านั้นให้พวกกระผม และก่อนที่พวกกระผม จะต้องไปศึกษาต่อยังโรงเรียนเหล่าทัพและโรงเรียนนายร้อยตำรวจในวันนี้ ขอกล่าวคำว่า ขอกราบ อภัยต่อท่าน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ได้ล่วงเกินท่านไปในห่วงระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหรืออื่นๆที่พวกกระผมได้กระทำลงไป ที่ตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตามขอให้ท่านได้โปรดกรุณาให้อภัยต่อพวกกระผมณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้พวกกระผม ขอกล่าวคำลาต่อท่านไว้ณที่นี้ และหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้ พวกกระผมคงได้มีโอกาส กลับมารับใช้สถาบันโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ อันทรงเกียรติแห่งนี้ เพื่อช่วยจรรโลงสถาบัน ให้มีชื่อเสียงเกียรติยศขจรไกลไปนานเท่านานสืบไป สวัสดีครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปจะเป็นการมอบธงกองพันนักเรียนให้แก่ผู้บังคับกองพันนักเรียนทั้ง 4 กองพันค่ะ
ผู้จะนง หน้า ดัน เอาหยุด ตรงหน้าหัวเดียน ยกอก เอิบ มือลง กลับหลัง อัน
ค่ะสำหรับผู้บังคับกองพันนักเรียนที่ 1 เหล่าทหารบก พันโทพิทูลโพธนะ ผู้บังคับกองพันนักเรียนที่ 2 เหล่าทหารเรือ นาวาโทพลพิพัฒน์เสวตวงศ์
กลับหลัง อัน
ผู้บังคับกองพันนักเรียนที่ 3 เหล่าทหารอากาศ นาวาอากาศโทศิระสุนทรานันท์
เอิบ
และผู้บังคับกองพันนักเรียนที่ 4 เหล่าตำรวจ พันตำรวจโทพิสิทธิ์สรรศรีสองเมืองค่ะ
เอิบ ตรงหน้า หัวเดียน ยกอก เอิบ มือลง หูจะนง กลับหลัง อัน หน้า เดิน หลัง อัน
เขาบอกแล้ว
หูจะนง หน้าเดิน
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพลตรีพจนาถ ธูปเทียนรัตน์ ผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ประธานในพิธี กล่าวให้โอวาทและกล่าวมอบการบังคับบัญชานักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 64 ให้แก่โรงเรียนเหล่าทัพและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ขอเรียนเชิญค่ะ